เตรียมตัวของคุณให้พร้อม แล้วเรามาสร้าง mod ไปพร้อมๆกัน และนี่คือแอปพลิเคชันที่ทุกคนจะต้องเตรียมเอาไว้สำหรับการทำ mod ใน Minecraft นั่นเอง การที่เราทำ mod เองนะครับ เราก็สามารถเพิ่มสูตร craft เองก็ได้ ก็เมื่อเรานะครับผมเขียนสูตร craft เสร็จ เอ่อ เพิ่มไอเทมมาเสร็จนะครับผมก็ให้เราลองมา test ดูกันแล้วกันเนาะ อย่างเช่นสูตร craft ที่เขียนไปนะครับผม ผมเขียนว่า lava sponge ใช่ไหมครับ ผมก็เขียนแบบว่าเอา sponge มา craft แบบนี้ รวมด้วย magma block นั่นเอง ก็เอามาใส่ปุ๊บ นี่เห็นไหม ผมก็จะได้เป็น lava sponge แล้ว เพิ่มไอเทมที่เจ๋งกว่านี้ก็เราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โอเค เมื่อมันเป็นได้มาแบบนี้แล้วนะใช่ไหม ก็ลองวางดู นี่ วางเลย นี่เห็นไหม นี่ มันก็ใช้งานได้แล้วนั่นเอง เห็นไหม ว้าว และเราสามารถทำให้อาวุธของเราสามารถเพิ่ม Enchant ได้ก็เช่นเดียวกัน ผมเขียน เอ่อ Builder Wand นั่นเองเนาะ ใส่นะครับผม นี่เราก็ใส่ Builder Wand ไปเลยนะครับผม นี่ เห็นไหม มันก็เหมือนกับอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> มันก็แปลกๆเหมือนกันนะ เออ เนาะ ก็ให้เราใส่ Mending เข้าไปนะครับผม เห็นไหม นี่ Builder Wand เรา หลังจากนั้นเราก็ใส่ Unbreaking ดู เห็นไหม เราก็ใส่ได้ แต่มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น โอ้ กระทาใช้ไม่ได้ จะต้องแก้ตรงนี้อีก โอ้โห แก้กันไปแก้กันมา ต้องแก้อีกแล้ว